สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตียังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่นะคะ ก็ วันนี้จะพามาเดินดูทุ่งข้าวของพ่อนะคะ ทุ่งข้าวสีเขียวช่วงนี้เขียวงามมากเลยนะคะ ตื่นแต่เช้านะคะ มารับความสดชื่นกันนะคะ ก็มาเดินออกกำลังกายด้วยนะคะ ดูเหมือนฝนจะตกแต่ยังไม่ตกนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูทุ่งข้าวกันนะคะ ไปดูความเขียวเผื่อใครที่ยังแบบ ไม่มีเวลาที่จะออกต่างจังหวัด หรือว่าไม่มีเวลาออกไปเดินเล่นที่ไหน นะคะพี่ตีก็เลยพามาเดินเที่ยวนะคะ ทุ่งข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะ ค่ะไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเดินดูทุ่งข้าวของพ่อนะคะ นี่ค่ะ เขียวไปทั่วเลยนะคะ ตอนนี้ความสดใสความเขียวขจีนะคะ ข้าวงามมากเลยนะคะ ก็ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกตลอดเลย และวันนี้แล้วก็เมื่อวานโชคดีฝนไม่ตกนะคะพอดีพี่ตีมาที่บ้านต่างจังหวัดอีกแล้วนะคะ ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะกลับมาทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็มาบ่อยมากด้วยนะคะ เพราะว่ามีภารกิจที่ต้องทำแล้วก็มีแผนที่จะต้องทำสำหรับตัวเองนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้นะพ่อปลูกทั้งหมดเนี่ย ไม่บอกดีกว่าว่ากี่ไร่แต่ว่าก็เยอะอยู่นะคะ ก็ จะพามาดูความเขียวแล้วกันนะคะ ฟีเดอร์ ฟีเดอร์ พอดีน้องหมามาด้วย <laughs> หาตัวไม่เจอใส่ไปเดินเที่ยวที่ไหนมาแล้วมาแล้ว เป็นไกด์พาเที่ยวด้วย ค่ะตรงนี้นะคะ พื้นที่ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นทุ่งข้าวหมดเลยปึ๊บนะคะ ที่นี่ก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็ ในโซนที่พี่ตีอยู่เนี่ยหมู่บ้านที่พี่ตีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำเกษตรกัน มากนะคะ มากๆเลยแหละ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำนาข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดู สวนเกษตรผสมผสานอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปเดินเล่นนะคะ พาไปเดินเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ พืชผักผลไม้ที่ปลูกนะคะ งามมากนะคะ เพราะว่าได้รับน้ำเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว เดี๋ยวเดินดูบริเวณตรงนี้ก่อนนะคะ พี่ตีชอบมากเลย เวลามาต่างจังหวัดเนี่ย ยิ่งช่วงทำนาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบความเขียว มันรู้สึกว่าสดชื่นดีนะคะ รู้สึกผ่อนคลาย ชอบมากเลย เฮ้ย สดชื่น ลมก็มานะคะ เดี๋ยวตรงนู้นเหมือนฝนจะตกนะคะ จริงๆแล้วบนเนินตรงนู้นน่าจะเป็นหุบเขานะ เป็นภูเขา ตรงนั้นน่ะ ที่เราจะไป ที่คนส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวก็คือภูทับเบิกนะคะ แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นแล้ว ด้านบนมันน่าจะเป็นหมอกเยอะ เป็นสีขาวไปหมดเลยนะคะ มองไม่เห็นแล้ว หรือไม่ก็อาจจะฝนตก ชื่อส่วนเทือกเขาตรงนี้วันนี้มองเห็นนะ เห็นเพราะว่าฝน น่าจะไม่ตก น่าจะเป็นเส้นทางที่เขาทางไปน้ำหนาวอะค่ะ ทางนี้นะคะ บ้านพี่ตีก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยว ฟีเดอร์มานี่มา ฟีเดอร์ครับ ฟีเดอร์ มาเร็ว ฟีเดอร์มานี่มา มา เดี๋ยวพาไปเดิน พาเดินไปตรงนู้นก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมา เดี๋ยวพาไปดูทุ่งข้าวกัน คืออยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยในตอนเช้านะคะ ก็จะได้ยินเสียง เพลงเสียงประกาศในหมู่บ้านในชุมชน เพราะว่าพี่ตีจะอยู่ตรงจุด ในหมู่บ้าน หลายหลายหมู่บ้านอ่ะ จะอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่2หมู่4หมู่9หมู่5อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วพี่ตีก็อยู่ตรงกลาง <laughs> ตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงประกาศแทบทุกหมู่บ้านเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบก่อให้เกิดความรำคาญนะ มันก็เรามาอยู่จนชินแล้วไง ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ นาข้าวของพ่อเนี่ยไม่ได้ทำอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ ก็คือเขาก็จะใช้เคมีผสมด้วย ก็จะเป็นพวกปุ๋ยเม็ดอะไรเงี้ย แล้วพี่ตีก็จะทำน้ำหมักในช่วงที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ได้มีการเทน้ำหมักที่พี่ตีทำไว้ก็จะเป็นพวกน้ำหมักปลา น้ำหมักน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ให้ ให้น้องๆให้หลานๆนะคะเอามาเทราดบริเวณที่เราปล่อยน้ำลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวน้ำหมักมันก็จะได้กระจาย ได้ทุกที่ค่ะก็พี่ตีได้ทำไว้ก็ประมาณเกือบ10ถังอะถังหนึ่งก็ประมาณ200 ลิตรนะคะพี่ตีนั่งกรอกจนครบทั้งหมดอะค่ะแล้วก็ได้ใช้รถเครื่องลากลงมาแล้วก็ช่วยกันเทราดแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไว้นะคะเนื่องจากว่าเราต้องเร่งทำแล้วก็กลัวฝนจะตก ทำให้เราไม่สบายอีกอะไรเงี้ยก็เลยรีบทำนะคะเอาไว้รอบหน้าเนี่ยพี่ตี จะมีตัวน้ำหมักน้ำซาวข้าวนะคะซึ่งได้จากข้าวที่แม่นึ่ง คือที่บ้านพี่ตีเนี่ยเขาจะ กินข้าวเหนียวซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ข้าวสวยเนี่ยจะเป็นแบบละเป็นตัวรองนะคะ ก็ น้ำซาวข้าวนะทุกเช้าเนี่ย แม่เขาก็ ไม่ได้เอาไปทิ้ง <laughs> ที่ไหนอะค่ะเทลงถังลงถังลงถังไว้พี่ตีก็จะทำการถ้าเยอะแล้วพี่ตีก็จะทำการหมัก นะคะหมักน้ำซาวข้าวแล้วก็เอามาเทใส่นาข้าวตรงนี้แหละมันก็จะเป็นปุ๋ยอีกทางหนึ่งเหมือนกัน นะคะ ก็ เคยทำมาเข้าสู่ปีที่2แล้วนะคะปีที่แล้วเนี่ยข้าวหลังจากที่ได้น้ำหมักเนี่ยคือได้ปุ๋ยเม็ดแล้วนะคะแต่ว่าพอเราได้ทำน้ำหมักเพิ่มเข้าไปเนี่ยให้ปุ๋ยเขาเพิ่มเข้าไปเนี่ยต้นข้าวจะสูง แล้วก็แตกกอเยอะอะ แล้วข้าวก็ดกด้วยอะค่ะมันเป็นผลจริงๆนะคะแล้ว คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็มาเดินดู เขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนาข้าวตรงนี้ ต้นข้าวสูงแล้วก็ เม็ดข้าวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เยอะอะไรเงี้ยก็เลย เกิดความสนใจมีญาตินะคะมาถามสูตรเราก็บอกไปอะค่ะก็ทีแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดผลจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลย พอทำแล้วมันเกิดผล คนแถวๆนี้เขาก็เลยสนใจเราก็ให้ข้อมูลให้รายละเอียดไปแล้วก็ให้วิธีแนะนำอะไรเงี้ยให้เขาทำไปอะค่ะ ค่ะดูสิคะข้าวเขียวมาก ฟีโดไหน นี่นะคะฟีโดชอบมากเวลามาสวนเนี่ย มาทุ่งเนี่ยทุกเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเขาจะร้องเรียกตลอดเลย ชอบ ปะเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปเดิน ดู พวกผลไม้ต้นไม้ที่พี่ตีปลูกไว้เมื่อวานนี้มีตัดกล้วยหอมไปแล้ว นะคะ กล้วยหอม ซึ่งเป็นกล้วยที่พี่ตีชอบทานมากแล้วปลูกด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตัวเองนะคะ ก็ ดีใจ เดี๋ยว วันนี้ถ้ามีเวลาเนี่ยก็จะขยายอีกบริเวณใกล้ๆกัน คือปลูกไว้เยอะๆเลย เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ยมันแพงมากเลย หวีนึงอ่ะ70 บาทนะคะ แล้วก็ลูกนึงอ่ะ ถ้าเราซื้อเป็นลูก ทานเนี่ยลูกละ8 บาทอย่างนี้ ถือว่าแพงนะ จริงๆเราก็ปลูกได้ เราก็ปลูกไว้ทานเองดีกว่า เผื่อ แล้วก็แม่ก็จะได้เอาไปขายด้วย แล้วเราปลูกแล้วเกิดผลจริงๆก็เลยภูมิใจในตัวเองมากเลย นะคะ เขียวมากเลย ดูสิคะ แหมมองกล้องหน่อยสิ ฟีเดอร์มองกล้องหน่อยสิ มองกล้องหน่อยสิครับ ชอบมากความเขียว ไปเราไปเดิน ดูต้นไม้ที่ปลูกดีกว่านะคะ นี่เราเดินไม่สุดตรงที่พื้นที่ของเรานะ เพราะว่า <laughs> มันรู้สึกว่าจะไกลอยู่เหมือนกัน พี่ตีมีภารกิจต้องทำอย่างอื่นด้วย เดินย้อนกลับมาตรงนี้ก่อน ไว้รอบหน้าเนี่ยพี่ตีก็จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะ ไปมาดูต้นข้าว การเติบโตของต้นข้าวนะคะ เอ๊ะรู้สึกว่า มีศัตรูมาด้วยแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้พ่อดูดีกว่า เนี่ยต้นข้าวโดนกัด ไม่รู้เป็นตัวอะไร โดนกัดขาดอ่ะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้เป็นตัวอะไร นี่เรามาเดินดู สำรวจให้พ่อนะ ใช่ปูหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่นะ กลัวจะเป็นตนตัว หนูหรือเปล่า นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไปให้พ่อดู ไปพี่โดดูสิ มีหนูไหม มีหนูไหม มีหรือเปล่า ไปแล้วจับหนูให้ตาด้วยนะ นาถ้าเจอหนูแล้วอะนะ ไป เร็ว